นะฮะก็สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกๆคน นะฮะก็เนื่องจากนะฮะมีเพจของ นักรบด่านเถื่อนเขาถามมาว่ามีประชาชนเขาสอบถามนะเขาสอบถามเรื่องในกรณี ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้มีการ ให้ส่วนราชการมีการแก้ไขและปรับปรุงพัฒนากฎหมาย นะฮะมีการแก้ไขและปรับปรุงพัฒนากฎหมายนะฮะ ตามบัญญัติไว้ที่ในรัฐธรรมนูญมาตรา 77 เนี่ยนะฮะ แล้วถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ปรับปรุงหรือพัฒนาหรือส่วนราชการ อื่นใดก็แล้วแต่ที่ไม่ปรับปรุงเนี่ยจะดำเนินประชาชนมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการอย่างไรบ้าง นะฮะ เมื่อเช้าผมก็พูดไปคร่าวๆเมื่อเช้าผมพูดไปคร่าวๆนะฮะจำไว้นะฮะหนึ่งก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูก่อนว่า เมื่อ รัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเรามาดูในหมวดสิทธิเสรีภาพก่อน นะถ้าไม่มีกฎหมายบัญญัตินะฮะ แต่นะมี นะไม่มีกฎหมายหรือมีกฎหมายบัญญัตินะแต่เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะฮะเกินความจำเป็น เนี่ยเห็นไหมฮะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะ ดำเนินนะฮะดำเนินการนะใช้สิทธิทางศาล นะไอ้นี้ตอนนี้เราการใช้สิทธิทางศาลของประชาชนส่วนใหญ่ นะส่วนใหญ่จะไม่รู้และไม่เข้าใจนะในกระบวนการและกลไกของการดำเนินการ นะฮะว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะฮะผมก็ไม่ได้เก่งนะผมขอออกตัวก่อนผมไม่ได้เก่งนะฮะด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพและด้วยความเคารพองค์กรตุลาการนะด้วยความเคารพองค์กรตุลาการและ องค์กรต่างๆที่ผมอาจจะก้าวพาดพิงถึงนะด้วยความเคารพนะผมกล่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ นะฮะมาว่ากันเลยฮะมาตรา 77 เนี่ยเขาบอกให้ส่วนราชการเนี่ยไปปรับปรุงและพัฒนากฎหมายนะให้เท่าทันกับสภาพการของสภาพการปัจจุบันแต่นี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า พระราชบัญญัติจราจรเนี่ยนะมีการประกาศใช้มาตั้งแต่ปี 2522 นะฮะมีการประกาศใช้มาตั้งแต่ปี 2522 ซึ่งขณะนั้นในปี 2522 นะถนนมี2เลนนะรถวิ่งสวนกันนะถนนแคบไม่มีไหลทาง นะฮะไม่มีไหลทางไม่มีไหลทางนี่หมายความว่ามีไหลทางเป็นดินเนี่ยนะฮะยังไม่ได้ราดยางแอสฟัลต์หรืออะไรอย่างเงี้ย นะฮะเวลาแซงก็ทีพาหมากทีก็จะฝุ่นตลบ แต่เนี้ยประชาชนเนี่ยเขาถามว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์อย่างไร นะฮะผมก็แนะนำว่าให้ไปดู นะให้ไปดู นอกจากมาตรา 77 แล้วให้ไปดูหน้าที่ของรัฐ นะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพใช่ไหมฮะ เรื่องสิทธิเสรีภาพมาตรา25 26นะฮะแล้วก็มาดูมาตรา 77 เสร็จปุ๊บให้ไปดู หน้าที่ของรัฐมาตรา 63 ให้ย้อนกลับเข้าไปดูหน้าที่ของรัฐนะฮะหน้าที่ของรัฐรัฐมีหน้าที่นะรัฐมีหน้าที่นะต้องส่งเสริมและสนับสนุน ใช่ไหมฮะ ส่งเสริมและสนับสนุนและให้ความรู้กับประชาชนนะฮะในเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบแต่นี่ถามว่าการปรับปรุงและพัฒนากฎหมายเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องการ ให้ความรู้ นะให้ความรู้นะและให้ประชาชนรู้ถึงพิษภัยของการทุจริตประพฤติมิชอบเกี่ยวครับเพราะอะไรเพราะว่าพรบจราจร นะเป็นกฎหมายที่นำมาสร้างภาระให้กับประชาชนในปัจจุบันอย่างยิ่งยวดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าปรับนะฮะไม่ว่าจะเป็นด่าน นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะที่สร้างภาระให้ประชาชนมากมาย นะฮะเป็นการไม่ว่าจะเป็นการเสียเวลาการอะไรต่ออะไรแต่ ในอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เป็นถ้าเจ้าหน้าที่สุจริตนะฮะก็เป็นการดีนะก็เป็นการดีเป็นการบริการประชาชนนะฮะแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่สุจริตนะฮะก็จะกลายเป็นเรื่องของการสร้างภาระให้ประชาชนอันนี้กลับมาละเข้าเรื่องข้อกฎหมายมาตรา 63 ก็บอกว่ารัฐมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุน นะฮะให้ประชาชนรู้ถึงพิษภัยของการทุจริตประพฤติมิชอบนะฮะรวมทั้งให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เห็นไหมฮะเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะ เข้ามามีส่วนร่วม และการที่จะ มีส่วนร่วมเนี่ยนะฮะมันจะไปติงกับมาตรา 78 อีก นะฮะมาตรา 78 มาตรา 78 เขาว่ายังไงอะมาตรา 78 รัฐธรรมนูญนะฮะก็เหมือนกันนะฮะก็เขาจะให้มีประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม นะฮะ ทั้งในระดับ นะฮะทั้งในระดับชาติและในระดับท้องถิ่นเห็นไหมฮะ ในระดับท้องถิ่นและการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น พอ ไม่ว่าจะเป็น 77 นะฮะ77 78 63นะฮะ25 26นะฮะ ทำไมถามว่าถ้าถามว่าทำไมถึงผมถึงพูดข้ามไปข้ามมาเพราะมันจะเกี่ยวโยงกันหมดเพราะฉะนั้นอ่านเนี่ยต้องอ่านมาตราเนี่ยให้ครบนะฮะคือเอางี้แล้วกันอ่านตั้งแต่หมวด สิทธิเสรีภาพมาตรา25นะฮะจนถึงมาตรา63นะฮะจนถึงมาตรา63และอ่านนะฮะแนวนโยบายแห่งรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐก็คืออะไร เนี่ยก็คือเรื่อง76 77 78เนี่ยนี่คือแนวนโยบายแห่งรัฐแต่ก็มีนักวิชาการบางคนนะมีนักวิชาการบางคนนะฮะคอมเมนต์ว่าแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ย จะเป็นเรื่องที่รัฐนะจะเป็นเรื่องที่รัฐจะปฏิบัติหรือไม่ก็ได้เพราะเป็นเพียงนโยบาย นะฮะ ถ้าตีความในความหมายแบบที่นักวิชาการ บางท่านเสนอเนี่ย นะฮะ ผมไม่ทราบว่าเขารู้หรือเปล่าเรื่องกรอบความตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยไปลงนาม นะฮะถ้าเขาตีความ ผมใช้คำว่าตีความหมายอย่างแคบแล้วกัน ถ้าเขาตีความนะในความหมายอย่างแคบแบบนี้นะฮะมันจะไปขัดกับกรอบความตกลงระหว่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนหรือ UDHR ไม่ว่าจะเป็นกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม นะฮะไม่ว่าจะเป็นกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะทั้ง3ฉบับเนี่ยประเทศไทยล้วนลงนามเป็นภาคีสมาชิกในกรอบความตกลงระหว่างประเทศ ทั้ง3นะฮะ เมื่อเป็นภาคีสมาชิกในกรอบความตกลงแล้วเนี่ย ต้องปฏิบัติตาม ถ้าไม่ปฏิบัติตามนะฮะ ประเทศภาคีสมาชิกนะขององค์กรเนี่ยนะเขาก็จะใช้สิทธิพิเศษ ในการกีดกันการค้า นี่ ผลมันตามมาเพราะฉะนั้นการที่นักวิชาการตีความว่า แนวนโยบายแห่งรัฐเป็นเรื่องที่รัฐจะปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้เพราะเป็นแนวนโยบายเป็นนโยบายเฉยๆแต่เขาไม่การที่นักวิชาการคนนั้นเขาตอบอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ตระหนักนะไม่ได้ตระหนักถึงกรอบความตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะไปลงนามเป็นภาคีในกติกานั้นๆเลย นะฮะด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพผมกล่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะฮะเพราะฉะนั้น ในความเห็นส่วนตัวผม ไม่สมควรจะตีความคำว่าแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ย จะเป็นเรื่องที่รัฐจะปฏิบัติหรือไม่ก็ได้ นะ ไม่ได้เลยนะฮะอันนี้พูดเฉพาะเรื่องกรอบความตกลงของภายใต้กรอบของ UN นะยังไม่พูดภายใต้กรอบของอนุสัญญาอื่นๆหรือกติสนธิสัญญาอย่างอื่นอีกนะฮะนี่พูดเฉพาะเรื่อง สิทธิเสรีภาพนะสิทธิเสรีภาพของบุคคลทั่วไป ยังไม่ได้พูดถึงสิทธิคนทำงานนะเพราะอันนั้นคือ องค์กรแรงงานระหว่างประเทศ นะฮะอันนั้นคือองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO อันนั้นยังไม่พูดถึง นะอันนี้เอาเฉพาะ UN เห็นไหมฮะ ต่อมา ถามว่า พออ่านรัฐธรรมนูญที่ผมอ้างถึงแล้วเนี่ยแล้วทำยังไงต่อ จำไว้นะฮะ25 25ใช่ไหม ใช่25อ่านไง25 26นะฮะ25 26 25 26นะฮะ63อันนี้บอกเรียงมาตราแต่เวลาอ่านเนี่ยให้อ่านสัมพันธ์กันนะฮะโยงไปโยงมานะฮะ25 26นะฮะ63 76 77 78พออ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะให้ไปอ่าน บันทึกหลักการและเหตุผลท้ายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะอันเนี้ยบันทึกหลักการและเหตุผลนั้นเนี่ย ล้อ คือคัดเหมือนคัดลอกจากมาตรา63ลงมาเลย นะคัดลอกจากมาตรา63กับมาตรา78เนี่ยลงมาเลย ลงมาไว้เป็นบันทึกหลักการและเหตุผลในการตรา นะฮะในการตรากฎหมายเอาใช้พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือ ในการตรากฎหมายโกงเลย นะในการตรากฎหมายปราบโกง เห็นไหมแต่ถามว่าทุกวันนี้เขาทำหรือเปล่า เห็นไหม เขาทำไหมเขาเคารพในหลักนิติรัฐหรือรัฐที่ปกครองโดยกฎหมายหรือไม่นะเขาตระหนักถึงมาตรา3วรรค2รัฐธรรมนูญปี60หรือไม่ นะฮะรัฐธรรมนูญมาตรา3วรรค2ปี60เขาบัญญัติบอกว่าคณะรัฐมนตรีรัฐสภาองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญศาลนะฮะต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพื่อนิติธรรมอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเห็นไหมฮะ ตอนเนี้ย พอเราอ่านพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไปหนึ่งฉบับแล้วก็มีอีกหนึ่งฉบับนะฮะที่ อยากให้ประชาชนนะหรือผู้ใฝ่รู้นะไปหาอ่านกันนะฮะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญครับนะฮะให้อ่านนะฮะให้อ่านตั้งแต่มาตรา1นะฮะมาตรา1นะจนมันจะมาสะดุดที่มาตรา7ในเรื่องหน้าที่และอำนาจนะฮะของศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ ที่เกี่ยวข้องนะที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะฟ้องนะฟ้องเรื่องการปฏิบัติที่ขัดความชอบโดยรัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ยนะก็จะบัญญัติไว้ในมาตรา7อนุ1นะฮะความชอบโดยรัฐธรรมนูญของกฎหมายมาตรา7นะฮะอนุ1ของความชอบโดยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมายเห็นไหมเสร็จปุ๊บพออ่านมาอนุ1เสร็จ ก็จะมาดูมาให้มาดูมาตรา7นะอนุ4อนุ4เขาจะบอกว่าบุคคลหรือชุมชนที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพดังบัญญัติไว้ในหมวดหน้าที่ของรัฐก็คือมาตรา63นะฮะให้ไปดูตรงนั้นนะฮะ พอดูตรงนั้นเสร็จปุ๊บ นะฮะ ให้ไปดู นะฮะ มาตรา45ในกฎหมายฉบับเดียวกันก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ วิธีการที่จะฟ้องนะฮะที่จะยื่นบุคคลหรือชุมชนที่ถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ยที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยจะมีวิธีการยื่นอยู่ในมาตรา45นะฮะบุคคลหรือชุมชนย่อมมีสิทธิ์ที่จะยื่นนะโดยผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน นะฮะก็ให้ไปดูมาตรา45นะฮะในพระราชบัญญัติฉบับเดียวกัน เนี่ยฮะแล้วจะมีในอนุ1อนุ2อนุ3จะมีลำดับขั้นตอนอยู่ นะฮะ ก็อยากให้ลองไปศึกษากันแค่นี้ก่อนนะแล้วถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆนะใครมีข้อสงสัยใดๆก็ ให้ถามเข้ามาหรือเม้นเข้ามานะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะ ตอบให้ฮะตอนนี้ผมพูดเป็นแนวก่อนนะฮะพูดเป็นแนวโอเคฮะนะฮะสำหรับวันนี้ ขอบคุณ ทุกท่านนะถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ